ร้านสุชาดาข้าวหมกไก่นะครับ อยู่ในปั๊มบางจากบางบอน ถนนกาญจนาภิเษกขาออกนะข้าวหมกเนื้อครับ ไก่ครับ รับการความอร่อยร้านนี้ ซุปหางวัว
จะไปเปิด
เปื่อยมาก ว้าว ซุปหางวัวครับ
คำเดียวไปเลยเหรอ อืม
หมดไปหนึ่งจานต่อด้วยข้าวหมกเนื้อครับ